ศักยภาพของนักศึกษาคลาสพิเศษคนที่หนึ่ง สามารถสัมผัสหรือสวมใส่สิ่งของ แล้วจะสามารถย้อนกลับไปเห็นอดีตของสิ่งของหรือสถานที่เหล่านั้น
Access granted. Launch sequence activated.
ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รัฐมนตรีว่ากระทรวงศึกษาธิการได้ออกกฎกระทรวงจัดตั้งส่วนราชการในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยให้จัดตั้งสำนักงานอธิการบดีขึ้น ซึ่งเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการบริหารสำนักงานอธิบดีเป็นรูปแบบใหม่ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐมนตรีว่ากระทรวงศึกษาธิการได้ออกประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่อง การแบ่งส่วนราชการในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยได้แบ่งส่วนราชการในสำนักงานอธิการบดีดังนี้ หนึ่ง กองกลาง สอง กองคลัง สาม กองนโยบายและแผน สี่ กองพัฒนานักศึกษา สำนักงานอธิการบดี เป็นหน่วยงานตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาตรา สิบ และตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่อง การแบ่งส่วนราชการในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ข้อ สอง เป็นหน่วยงานที่มีฐานะเท่าเทียบคณะ โดยมีผู้บังคับบัญชาคือ ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี ภารกิจของหน่วยงานคือ ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานสนับสนุนพันธกิจของมหาวิทยาลัย ในการเป็นมหาวิทยาลัยอุดมศึกษา เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ตามมาตรา เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ คือ หนึ่ง ให้การศึกษาวิชาการและวิชาชีพชั้นสูง สอง ทำการวิจัยให้บริการทางวิชาการแก่สังคม สาม ปรับปรุงถ่ายทอดและพัฒนาเทคโนโลยี สี่ ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ห้า ผลิตครูและส่งเสริมวิทยาฐานะครู สำนักงานอธิการบดี ในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดการศึกษา และมีหน้าที่ในการสนับสนุนการศึกษา จึงถือว่าสำนักงานอธิการบดีเป็นหัวใจของมหาวิทยาลัย ที่จะทำหน้าที่ช่วยขับเคลื่อนให้ภารกิจของหน่วยงานต่างๆ ของมหาวิทยาลัย บรรลุเป้าหมายของการเป็นสถาบันอุดมศึกษา เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริง และนี่คือรูปถ่ายจากอดีตเทียบกับรูปถ่ายในปัจจุบันของสำนักงานอธิการบดีของศูนย์เวียงบัว ซึ่งในปัจจุบันได้สร้างสำนักงานอธิการบดีในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในศูนย์แม่ริม